ข้อสอบ tgat เนี่ยนะไม่ใช่ข้อสอบที่ออกแบบให้เราทำได้ทุกข้อนะ แต่เป็นข้อสอบที่เราต้องฝนคำตอบทุกข้อ โอเคไหม มีทั้งหมด 200 ข้อในเวลา 3 ชั่วโมง ตีซะ180 นาที 200 ข้อ แค่เวลาฝนคำตอบอย่างเดียวก็ใช้เวลานานแล้ว หากเราต้องการสอบแบบกระดาษคำตอบเนี่ยนะ ก็ต้องใช้เวลาฝนอย่างน้อย 10-15 นาที พี่ให้ประมาณนี้นะ แต่ถ้าเป็นไปได้เราทำปุ๊บฝนเลยทำปุ๊บฝนเลยมันจะดีกว่านะครับ ทีนี้มันก็ต้องแบ่งว่าเราถนัดอะไรไม่ถนัดอะไร การสอบแบบนี้มันเป็นการสอบแบบเชิงกลยุทธ์แหละ มันไม่ใช่การสอบแบบทำทุกอย่างที่ขวางหน้านะ อันไหนทำไม่ได้แล้วรู้ว่าเสียเวลาเราต้องกระโดดข้ามไปก่อน หรือถ้าเป็นไปได้ไอ้ข้อยากๆเก็บไว้ท้ายเผื่อทำไม่ทันเราจะได้ดิ่ง ทีนี้มันมี 3 part เนาะ พี่จะแบ่งเป็นคนที่เก่งอังกฤษกับคนที่ไม่เก่งอังกฤษก่อนนะ คนที่เก่งอังกฤษเนี่ยอยากจะแนะนำให้ทำอังกฤษก่อนนะครับ ส่วนคนที่ไม่เก่งอังกฤษ พี่มองว่าไปทำ tgat 3ก่อน แต่ถ้าเราไม่เก่งอังกฤษเท่าไหร่ รู้ว่ามันไม่ใช่จุดแข็งของเรานะ ต้องฝึกอ่านภาษาไทยให้เร็วนะ tgat 3คือการอ่านเร็ว แล้วก็ปรับ mindset เพื่อเตรียมไปทำข้อสอบในลักษณะวัดทัศนคติ มันจะมีมุมมองบางอย่างที่ข้อสอบต้องการจากเราไปศึกษาจาก Blueprint ได้นะ หรือไปเรียนคลิปติวต่างๆใน YouTube ช่องจัน KLUI ก็มีช่องคนอื่นก็เยอะแยะนะ ไม่ได้ยาก tgat 3ทำให้เร็วที่สุดนะแค่นั้นพอ แล้วมาตะลุยที่เหลือ 2 part ทีนี้หนูก็ลองดูว่าหนูอยากทำอะไรก่อน ถ้าเราเก่งอังกฤษลองลงมาก็ไปอังกฤษ ส่วน tgat 2เนี่ยมันมีหลาย part เหลือเกินนะครับ เราต้องฝึกมาก่อนเพื่อที่เรารู้ว่าเราถนัดอะไร เราพอทำอะไรได้ ส่วนที่ทำไม่ค่อยได้ แล้วก็ไม่ค่อยถนัดมาก ก็อยากจะ เก็บไว้ทำท้ายๆเผื่อดิ่งอะ ในประเด็น อย่างที่บอกตอนแรกนะ ข้อสอบ tgat ไม่ได้ออกแบบให้เราทำได้ทุกข้ออยู่แล้ว เราต้องบริหารจัดการตัวเองให้ทำให้ทัน ทันนี่คือมั่วมั่งดิ่งมั่งอะไรนะ ก็แล้วแต่ลูก ไอตัว part บาง part ถ้าเราปลดล็อกปุ๊บมันทำได้เลย ยกตัวอย่างเช่น ไอตัวพับกล่องเนี่ย ถ้าปลดล็อกทำได้เลย อนุกรมมิติปลดล็อกทำได้เลย บาง part มันเป็นข้อสอบที่ค่อนข้างกว้างนะ เช่นพวกคณิตต่างๆนะ พวกความเพียงพอของข้อมูลหรือว่าโจทย์ปัญหา อาศัยว่าเรารู้สูตรหรือรู้พื้นฐานความรู้เหล่านั้นไหมในเชิงคณิตมต้นนะ มันไม่ใช่คณิตมปลายที่ยากอะไร มันเป็นคณิตมต้น แล้วก็ส่วนตรรกะเหตุผล ก็ บอกยากนะ บางคนก็คลิกกับข้อสอบแนวนี้ มันคือข้อสอบเชาวอะ ถ้าเราไม่คลิกก็เก็บไว้ทำท้ายๆ ไม่ทันก็รีบมัวแค่นั้นเอง อ๋อภาษาไทยด้วย ภาษาไทยก็ ที่จริงเราก็เจอข้อสอบภาษาไทยมานานแล้วนะ อยากให้เตรียมตัวไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ ถ้าใครอยู่ม.5 ม.4 ดูคลิปนี้นะ พี่ว่าภาษาไทยภาษาอังกฤษเป็น 2 วิชาที่มันเป็นวิชาหลังๆเนี่ย ทปอเขาเน้นทักษะแล้วแหละเขาไม่ค่อยเน้นความจำนะครับถ้าทำข้อสอบบ่อยๆมันก็จะพอได้ สุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลการบริหารจัดการเวลาที่ดีจะทำให้เราทำข้อสอบ200ข้อใน3ชั่วโมงได้ทันนะครับ ตอนที่อัดคลิปเนี่ยมีเวลาเหลือประมาณเดือนหนึ่งคนที่เตรียมตัวสอบอยู่ tcas 67เนี่ยรอบนี้นะทั้งเด็กซิ่วและเด็ก67เองก็ยังพอมีเวลาฝึกนะตอนนี้ต้องเน้นฝึกจัดการตัวเองด้วยไม่ใช่ฝึกด้นๆอย่างเดียวนะต้องหาข้อสอบที่เป็น pre-test หรือ mock test มาดูว่าเราต้องบริหารจัดการเวลาอย่างไรนะครับ ก็ทำให้เร็วที่สุดแค่นั้นเองแต่อย่าตกใจนะถ้าปีนี้ข้อสอบจะยากขึ้นเยอะ ก็ทุกคนยากเหมือนกันหมด เราก็เอาสิ่งที่เราบริหารจัดการตัวเองนี่แหละไปสู้ ไม่ได้เอาความรู้ไปตอบทุกข้อ แต่ใช้ไหวพริบ แล้วก็การจัดการที่ดีเพื่อเอาคะแนนให้ได้มากที่สุดลูกนี่คือหัวใจของ Speed Test ลักษณะ tgat ก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ ไว้เจอกันใหม่